สวัสดีค่ะ น้องนายชนุตาค่ะ และตอนนี้นายก็ยังอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามอีกเช่นเคย และวันนี้นายพาท่านผู้ชมมาที่สวนธนาวัลย์ ซึ่งอยู่ในเครือของสหกรณ์การเกษตรบางคนที และอย่างที่นายบอกนะคะว่าพื้นดินที่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเหมาะกับการเพาะปลูกมากๆ และยังมีพื้นที่ติดกับชายฝั่งอ่าวไทย ก็คือเป็นที่รู้กันว่า ผลไม้ดังๆนานาชนิดเนี่ยถึงได้มาเพาะปลูกกันที่นี่ และอย่างเช่นส้มโอ ซึ่งเป็นส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่นั่นเอง และวันนี้นายมีผู้เชี่ยวชาญและเจ้าของสวนจะมาให้คำแนะนำและให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรา ในเรื่องของส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ห้ามพลาดนะคะ ช่วงต่อไปนี้ค่ะ
ส้มโอต้นนี้นะคะ เราปลูกเอาไว้สองต้น บางบางต้นก็อาจจะเป็นสามต้นได้ เราก็พอเขาโตขึ้นมา เราก็ไม่ปล่อยให้เขาเลื้อยลงไปทั้งหมด เราก็เลยเอากิ่งเนี่ยมาเสริมต้นอีกต้นหนึ่งไว้ เพื่อจะให้รากเขาช่วยหาอาหารขึ้น แล้วต้นต้นเขาแข็งแรง อย่างเช่นว่ากิ่งเนี้ยเขากิ่งเลื้อยน้ำหนักก็จะมากขึ้นเมื่อลูกเขาดกขึ้นเนี่ยเราก็เอาเชือกมาผูกไว้ เพื่อจะให้ลำต้นเขาแข็งแรงขึ้น การที่เขารับน้ำหนักมากก็จะทำให้กิ่งเสียได้ พออายุสักเจ็ดปีแปดปีกิ่งเขาก็เสียค่ะ แต่ถ้าเราเอาเชือกมาผูกดามเขาจะช่วยให้อายุยาวขึ้น อย่างเช่นส้มบางกิ่งเขาก็ติดลูกเยอะ อาจจะมีสามลูกสี่ลูกได้ เราก็เอาเชือกมาผูกมั่ง หรือไม่ก็เอาไม้มาค้ำช่วยในการพยุงกิ่งไม่ให้เขาฉีก ไม่ให้หักเสียหายค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ นายก็ได้รับความรู้จากเกษตรกรเรื่องการเพาะปลูกส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ไปแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะ นายอยู่กับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงเลย
ครับ
รบกวนคุณพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับสวัสดีครับผมนายคำรณใกล้ประยงนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอเขาใหญ่จังหวัดสมุทรสงครามครับ
อยากทราบว่าพื้นที่ในการเพาะปลูกเนี่ยขนาดเท่าไหร่คะ
ประมาณ สิบสาม ไร่ครับ
สิบสามไร่
ครับ
สิบสามไร่นี่ดูแลกันยังไงคะ
ก็ดูแลสองคนกับแม่บ้านเป็นหลักใหญ่ครับ เป็นส่วนใหญ่
สองคน
ครับ
สิบสามไร่
ครับ
คือแล้วมีวิธีแบ่งงานกันยังไงอะคะ
ก็ ก็มีหลักใหญ่ๆคือแม่บ้านจะดูแลเรื่องน้ำเปิดน้ำในสวนไอ้ผมก็ดูแลเรื่องตัดหญ้าไปพวกอะไรเนี่ยดูแลตัดหญ้า
ค่ะ ตัดหญ้า ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นอย่างถ้าที่นี่ก็มีลูกจ้างเหมือนกันทำหมายความลูกจ้างที่ว่าผมไม่ได้ประจำนะหมายความว่าผมก็จะไปเน้นช่วงจังหวะอย่างตัดกระฝากเนี่ยแต่งต้นเนี่ยที่สวนนี้มีประมาณพันกว่าต้นผมก็ต้องจ้างคนงานลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อจ้าง
ให้เสร็จภายในประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ให้เสร็จแล้วแล้วก็ทีนี้ก็จะทำปุ๋ยทำอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะแล้วก็จะออกดอกคล้ายๆพร้อมกัน
ค่ะ ในการปลูกเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดกี่ปี
ก็ตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ย ประมาณสามปีก็เริ่มสอนตกครับแต่รสชาติก็ยังไม่ดีนะถ้าจะให้ดีคือต้องห้าปีไปแล้ว
ห้าปี
นะครับ ยิ่งส้มอายุมากๆก็ยิ่งอร่อยขึ้น
แล้วสามปีกับห้าปีอ่ะต่างกันยังไง
อย่างตกใหม่ๆเนี่ยสามปีเนี่ยผิวเปลือกเขาจะหนามากเนื้อน้อยฮะไม่เป็นที่ต้องการของตลาด
เปิด ปี ค่ะ
นะ
อ๋อต้องห้าปีถึงจะเป็นที่ต้องการของตลาด
ฮะประมาณอ่าใช่ประมาณห้าปีขึ้นไปแล้ว
แล้วทำยังไงถึงได้รับการรับรองจาก จี เอ พี คะ
ก็หมายความว่าเราต้องทำตามหลักการของเกษตรของสำนักงานเกษตรที่เขา จัดลงมาเพราะว่าระบบนี้คือการเก็บข้อมูลเพื่อว่าสืบย้อนหลังการ
สืบย้อนหลังด้วย
อ่าใช่ฮะคือถ้าเกิดว่ามีปัญหาปั๊บเนี่ยสมมติว่าอย่างผมเนี่ยไม่ได้ส่งออกไปนอกแต่มี
ค่ะ
เกษตรกรบางรายเนี่ยทำส่งไปเขาได้ตามกลับมาเป็นผลต่อเนื่องของ จี ไอ ถ้ามี จี เอ พี แล้วปั๊บ จี ไอ ก็จะตามมา
แล้วก็ตามมา
อ่าจี ไอ คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เพราะถ้าเขาจะย้อนกลับเรื่อยมาขึ้นมาจนฝ่ายเขาจะรู้ว่าส่วนเนี้ยการจัดการปัญหาในส่วนยังไงถึงได้คุณภาพออกมาดีหรือไม่ดีนะครับทีนี้ว่าปัญหาคืออาจจะติดขัดหน่อยตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วผู้บริโภคเข้าใจแล้วว่าผิวผมอาจจะไม่สวยเหมือนกับบางส่วนที่เขาฉีดยาฉีดยาฆ่าแมลงหรือฉีดยาทำผิวกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือของเราธรรมชาติแต่ผิวไม่สวยแต่ถ้าบางที่ที่เป็นยาฆ่าแมลงเนี่ยผิวจะ
ธรรมชาติ อ๋อเขาจะนวลป๊อตขึ้นเงาเลยครับอ่าเพื่อนำส่งนอกเกรดส่งนอกครับอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วผลผลิตเขาจะเคลือบอาจจะมีการเรียกว่าเคลือบ
สวย อ๋ อ อยากทราบว่าอ่าช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยได้ส่งไปจัดจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
ในผลผลิตของสวนส้มโอธนาวันนี้จะจัดจำหน่ายในรูปของผู้บริโภคที่มาติดต่อโดยตรงอย่างนะฮะ
โดยตรง
แล้วก็มีผมได้รับความเอื้อเฟื้อจากไปรษณีย์ไทย
ไปรษณีย์ไทยไปรษณีย์ไทยนี่คือไปรษณีย์ที่ส่งไปรษณีย์เหรอคะ
นะครับ อ่าอ่าส่งไปรษณีย์ที่ส่งจดหมายนี่ฮะตอนนี้ไปรษณีย์มีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรนำผลผลิตจากสวนออกไปจำหน่าย
อ่ะ โอ้ คือมีทุกจังหวัดเลย
มีทุกจังหวัดนะฮะก็เว้นแต่ว่าเราจะต้องเข้าไปดูในเพจไลน์ของไปรษณีย์ไทยนะครับเขาจะมีบอกว่าช่วงนั้นจะมีสินค้าอะไรเข้ามาผลผลิตของเกษตรกรชนิดไหนเข้ามาอ่าแล้วก็ไปติดต่อซื้อได้ครับอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ย อ่าจัดจำหน่ายกับไปรษณีย์เนี่ยจำนวนน่ะเยอะไหมคะ
อ่า ก็ล็อตหนึ่งผมก็ประมาณ สามสี่ พันลูกต่อ
สามสี่พันลูกต่อ
ต่อครึ่งเดือนแล้วก็ที่เหลือยอดที่ว่าส่งไปรษณีย์ไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้เกรดของเขาคือตั้งแต่ หนึ่งจุดสาม โลสามไปถึงสองโล
ค่ะ
แล้วถ้าหลุดไซส์ไปหรือว่าเกินไซส์ต่ำอย่างนั้นปั๊บผมจะมีตลาด ตลาดคือช่องทางที่เราไปจัดจำหน่ายก็มี
ตลาดหนึ่ง
อ่าตลาดหนึ่งคือตลาดแพ็คพวกอะไรเนี่ยแกะแพ็คคือผิวไม่สวย
อืมแกะแพ็ค
มีตลาดแพ็คดูครับไม่เน้นลงมารับซื้อเพราะว่าลงรับซื้อเขาจะส่งนอกทีนี้คุณภาพเกรดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
พอพอเกรดไม่ได้เนี่ยตกเกรดจากนอกปั๊บเขาก็เทเข้าตลาดทำให้ตลาดส้มโอเสีย เราก็ไม่อยากเอาอนาคตของเรามาฝากไว้กับล้งเราพยายามจะ
ค่ะ
เดินเดิน
เดินด้วยตัวเอง
เดินด้วยตัวเอง <laughs> แล้วก็อยากให้ผู้บริโภคได้รับประทานของดีๆของอร่อยก็สโลแกนที่นี่ก็คือผมขายเนื้อขายรสชาติแต่ไม่ได้ขายผิวเหมือนกับว่าถ้าส้มโอคืออนาคตของพวกผมแล้วก็ลูกหลาน
ค่ะ
ถ้าเราเอาอนาคตที่ไม่ดีไปแล้วเนี่ยเอามาขายแล้วเนี่ยวันหน้าอนาคตก็พังอาชีพผมก็ต้องต้องหมดไปเพราะว่าผมรักอาชีพทำสวนรักอาชีพสวนส้มโอก็อยากจะเออให้อยู่คู่กับลูกหลานผมต่อไปในวันข้างหน้าครับ
ค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ท่านผู้นี้นะคะ นั่นก็คือท่านผู้จัดการฝ่ายสหกรณ์การเกษตรบางคนทีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รบกวนช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับผมรุ่งธรรมเล็กสุวรรณนะครับเป็นผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบางคนทีจำกัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ยินดีครับที่น้องนายวันนี้มา สัมภาษณ์ครับผม
อยากทราบว่าทางสหกรณ์เนี่ยมีการช่วยเหลือสมาชิกยังไงบ้างคะในเรื่องของผลผลิต
อ๋อครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางสหกรณ์เกษตรบางคนทีเนี่ยเราได้ทำธุรกิจหลากหลายนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องธุรกิจรวบรวมส้มโอจากสมาชิกสหกรณ์ช่วงหลังๆมาเนี่ยสิบปีสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยสมาชิก
ค่ะ ค่ะ
หันมาปลูกส้มโอเขาใหญ่สมุทรสงครามเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่งก็จะมีบางช่วงบางตอนที่มีผลผลิตออกมาเยอะนะครับจนแม่ค้าหรือล้งเนี่ยนะครับรับซื้อไม่ไหวหรือทิ้งเลยก็มีซึ่งสหกรณ์เนี่ยโดยคณะกรรมการและฝ่ายจัดการเนี่ยได้ประชุมหารือกันว่าเราควรจะช่วยเหลือสมาชิก
ช่วยสมาชิก
ในเรื่องการรับซื้อผลผลิตส้มโอจากสมาชิกในช่วงที่ไม่ว่าจะตกต่ำหรือปกตินะครับ
ค่ะ
เพื่อส่งขายในเครือข่ายสหกรณ์ที่เรามีอยู่จำนวนมากในปัจจุบันนะครับและตอนนี้เครือข่ายของสหกรณ์เกษตรบางทีเนี่ยนับแทบไม่ได้นะครับเพราะว่าน่าจะอยู่ที่หลักสองร้อยจุดนะครับที่เราส่งทั่วประเทศตั้งแต่เชียงใหม่ไล่ไปจนถึงจังหวัดยะลาในปีที่ผ่านมาเราช่วยสมาชิกไปเนี่ยประมาณนะครับเกือบสองร้อยตัน
อืม สองร้อยจุด เกือบสองร้อยตัน
ใช่รอบปีบัญชีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยใช้เงินของสหกรณ์ไปเพื่อรวบรวมเนี่ยตกสี่ล้านกว่าบาทสมาชิกเนี่ยก็มีความยินดีเป็นอย่างมากซึ่งถือว่าสหกรณ์และคณะกรรมการประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือสมาชิกในด้านนี้
ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายด้วย
ครับ
ผลผลิตด้วยขอถามเป็นความรู้หน่อยนะคะคือบางคนอาจจะไม่รู้คำว่าลงเนี่ยแปลว่าอะไรคะ
ล้งเนี่ยก็เปรียบเหมือนพ่อค้าคนกลางหรือไม่ก็ผู้รวบรวมสินค้าเกษตรเอกชน นะครับซึ่งล้งพวกนี้ที่เราเรียกอยู่เนี่ยก็จะเป็นจุดรวมที่เกษตรกรเนี่ยเอาสินค้าประเภทการเกษตรเอาไปขายแล้วก็จะมีพ่อค้าอีกต่อหนึ่งมารับไปที่ล้งไปอีกทอดหนึ่งนะครับซึ่งกรรมวิธีนี้สินค้าเกษตรจะถูกกดราคา
ตอน ค่ะ
แต่ก็ผมก็ไม่ได้หมายความว่าทุกลงจะกดราคานะครับ ก็ตรงนี้ต้องพูดไปกว้างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับลงที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
แต่ในส่วนของสหกรณ์เนี่ยสหกรณ์จะซื้อส้มโอเนี่ยจากสมาชิกเนี่ยแพงกว่าที่ลงซื้อในเวลานั้นเสมออย่างน้อยโลละห้าบาทเหลือลูกละห้าบาทเลย
ช่วยเหลือสมาชิก และโดยปกติเนี่ยอ่าส้มโอเนี่ยราคาลูกละเท่าไหร่คะ
ปกติเนี่ยถ้าส้มโอไซส์จัมโบ้เนี่ยเขาจะขายเป็นลูก เคยถูกที่สุดลูกละสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ซึ่งต่ำกว่าต้นทุนที่สมาชิกเกษตรกรทำนะครับส้มโอจัมโบ้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เสมอตัวเนี่ยมันต้องอยู่ที่ลูกละยี่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้กำไรก็ต้องสามสิบบาทขึ้นไปถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันเคยถูกสุดถึงสิบห้าบาทซึ่งสมาชิกนี่โทรมาหานี่ร้องไห้ไปด้วยนะว่าไม่ไหวแล้วถ้าสิบห้าบาทปล่อยปล่อยทิ้งดีกว่า
สิบห้าบาท สงสาร
ครับสงสารเราก็เลยต้องประชุมกันแบบนั้นแหละครับเป็นที่มาของการรวบรวมผลผลิตตัวนี้ตอนนี้ห้าสิบบาทเพราะว่าส้มในในเดือนนี้ซึ่งเป็นจริงๆแล้วเป็นเดือนที่ส้มอร่อยที่สุดก็คือเมษาพฤษภาแต่ว่าส้มมีจำนวนน้อยนะครับเพราะว่าช่วง สี่ห้า เดือนก่อนดกมากนะครับก็ต้องพักต้นกันบ้างนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ อืมและอยากรู้ว่าส้มโอพันธุ์เขาใหญ่เนี่ยแตกต่างกับพันธุ์อื่นๆยังไงบ้างคะ
อืมส้มโอพันธุ์เขาใหญ่นะครับมันเป็นส้มโอพันธุ์ที่รสชาตินะครับมีรสหวานนำ
หวานนำ
อมเปรี้ยวรสเปรี้ยวเนี่ยก็จะมีมากหน่อยในฤดูหนาวนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงเดือนนี้มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยหวานเยอะกว่าเปรี้ยว
ค่ะ หวานเยอะ
นะครับแล้วก็ลักษณะเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเนื้อส้มอ่ะที่เป็นอยู่ในกลีบอ่ะเขาเรียกตัวกุ้งตัวกุ้งใหญ่
อืม ค่ะ ค่ะ ตัวกุ้งใหญ่แล้วก็จะแน่นจะกรอบใช่ไหมคะ
อ่าตัวกุ้งใหญ่ อ่าแน่น แล้วก็จะมีแห้ง
มีแห้ง
ลักษณะมันแห้ง
อืม
น้ำไม่แฉะจะเห็นได้ว่าส้มโอบางสายพันธุ์พอแกะออกมาน้ำแฉะติดมือเลยนั่นแหละเราแกะไม่เป็นกลีบส้มโอเขาใหญ่นี่จะแกะเป็นกลีบง่าย
ใช่ อืม แอบเป็นกลีบแล้วก็กรอบ
ใช่อ่าแล้วลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือคุยได้เลยนะครับว่า
ค่ะ
ส้มโอเขาใหญ่สมุทรสงครามเนี่ยไม่มีเมล็ด
ไม่มีเมล็ด
เมล็ดลีบใช่
คือเป็นสิ่งที่แตกต่าง
ใช่
มาก
ถ้ามีก็ลีบก็คือลีบนี่คือไม่มีชีวิต
ๆแล้วท่านผู้จัดการเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูไหมคะ
สุดท้ายนี้นะครับในฐานะที่เป็นผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบางคนทีแล้วก็มีสมาชิกที่ปลูกพืชผลทางการเกษตรแล้วก็มีผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะส้มโอเนี่ยก็อยากจะฝากให้ผู้บริโภคผลไม้ไทยทั้งทั้งประเทศนะครับช่วยกันอุดหนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งส้มโอของสมุทรสงครามพันธุ์เขาใหญ่เนี่ยนะครับเพราะว่าทุกลูกที่ท่านช่วยกันบริโภคเข้าไปนั้นนะครับมันจะเป็นการที่ช่วยเกษตรกรด้วยกันในประเทศนะครับเงินทองไม่รู้ไหลไปไหนผลไม้ไทยอร่อยที่สุดนะครับโดยเฉพาะส้มโอเขาใหญ่ปลอดภัยด้วยก็อยากจะฝากถึงผู้บริโภคทุกคนนะครับขอบคุณมาก
ปลอดภัยด้วย และสำหรับวันนี้นะคะนายก็ขอขอบคุณท่านผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบางคนทีด้วยนะคะที่มามอบความรู้ต่างๆนะคะให้กับพวกเราและตอนนี้นะคะนายขอแวะกลับไปชิมส้มโอที่สวนธนาวัลย์ก่อนนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
นี่เราไปฝึกวิชามาแล้ว ก็ได้อยู่นะ ที่ได้มีโอกาส ชิมส้มโอของสวนคุณคำรณแล้วนะคะ อืม อยากจะบอกว่า ความกรอบเนี่ยนำมาเลย มีรสชาติเนี่ยหวานอมเปรี้ยว แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าส้มโอพันธุ์เขาใหญ่เนี่ยมีวิตามินซีสูงช่วยสร้างภูมิคุ้มกันไม่ทำให้เราอ่ะเป็นไข้หวัดและในช่วงนี้เกิดโรคระบาดโควิดอยู่นายแนะนำให้ทานเลยนะคะส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะและสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกการทำธุรกิจหรือซื้อไปรับประทานเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่สหกรณ์การเกษตรบางคนทีนะคะนายจะโพสต์ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็ไว้ที่ท้ายคลิปค่ะสำหรับวันนี้นะคะนายต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้านายจะไปชิมอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย